กูขอเวลาเดือนหนึ่งได้ไหมแค่นั้นเลย มึงอยู่ไหนดีกว่าเดี๋ยวกูไปเอง
พี่เป้เดี๋ยวลองติดต่อรถถังจิตรเมืองนนท์ให้ผมหน่อยดีบอกว่าผมจะเป็นโปรโมเตอร์ระหว่างรถถังจิตรเมืองนนท์กับมาลีสวยมากอ่ะผมเป็นโปรโมเตอร์ให้ เวง
สวัสดีครับ นี่ครับก็เทรนเนอร์ครับ นี่ครับ
โอ้โห
นี่บางยาเวลาฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ชิบหายแล้ว
ฝากไปกดติดตามช่องบางยามวลหมาดด้วยครับผมตอนนี้100,000 sub จะตามรถถังไปให้แฟนๆรถถัง
เฮ้ยคนพี่ไปมาลี
โอเค
กดไลค์
มาลีเต็มหมดเลย
ฝากไว้ด้วยนะครับ
นะครับผมขอบคุณมากครับ
ชิบหายแล้วกูเย็ดแม่
ฝากกันเป็นกำลังใจด้วยครับติดต่องาน present งานได้ครับ สวัสดี 11,500 คนครับ เอมาเรียเดี๋ยวให้เมียเข้าเฟซก่อน ได้
ไอ้เหี้ยไม่เอาพี่
เข้าเฟซบังหน่อยดิ
ไม่เอา ไม่เอาคนหนูไม่เอา
เดี๋ยวให้เมียโทรหานี่ ได้เข้าเฟซบังหน่อยดิ
เฮ้ยไม่เอา ไม่เอา
เร็วเร็ว
ผมกินไม่อร่อยแล้ว
นี่เมีย ผมครับเดี๋ยวผมให้เมียเข้าเฟซผมตัว
วันเกิดผมช่วยอวยพรให้หน่อยได้ไหมครับพี่ไม่
สวัสดีจ้าสาว
11,900 แล้ว
อ่านแชทผมเลยอ่ะ
ๆทำไมอ่ะคนดูเยอะจังเลย
เดี๋ยวตัวหายมาลีให้บังหน่อยดิ
อะไรของบังเนี่ย
เร็วเร็วเทเร็วคนทัวร์ลง
ทัวร์ลง
เปลี่ยนชื่อมันนะ จากมาลีเป็นไอ้สำลีอ่ะสำลีสิทธิ์ซับเลือดอ่ะ
โอ้ย
เปลี่ยนชื่อให้มันเดี๋ยวกู
สับลิ้น
สำลีสิสำเร็จ
12,000สวัสดีครับ
ชิบหายไอ้เย็ดแม่กูโดน
กดผิด 12,000กดแชร์ไปขอบคุณดอกกุหลาบทุกดวงเลย 12,000สปอนเซอร์เข้าได้นะครับสปอนเซอร์ครับ
อุ้ย กู
ช่วงนี้หาเงินให้เมียครับ
อยากปิดว่ะ
เข้าได้ครับ 13,000มาดิ แชร์ไปเดี๋ยวถวายมาลี
มึงโคตรของโคตรของโคตรซวย
ไอสัตว์มาลีเนี่ย มันต้องเจอ ขอบคุณคุณเดฟอ่ะดอเอฟอร์เดฟโอ้ขอบคุณครับโอ้ดอกกุหลาบรัวๆเลยคุณเดฟขอบคุณมากครับ
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
กี่ร้อยแล้วเนี่ยคุณเดฟส่งให้เนี่ย270โอ้โหหัวใจโอเคครับ มาลีมันดิ
เห็นว่าไง
มาลีอ่ะไม่รู้มันชื่ออะไร
ชื่อภาษาอังกฤษหรือไทย
ไทย
มารีอย่างเดียวเหรอ
นั่นนะมาดิ
ไอ้เหี้ย
ลองโทรดูนะ
โถละ
มันเคย add เฟซมาอยู่ ไหนวะได้ยินมาเธอ มันว่างเปล่าวะ
ครับครับพี่
ไอ้สำลี
ครับพี่ครับ
ไอ้สัตว์เปิดกล้องนี้
ได้ครับพี่ได้ครับพี่ ครับพี่ครับสวัสดีครับพี่ ผมขอซ้อมเดือนหนึ่งได้ไหมครับพอดี กูขอเวลาเดือนหนึ่งได้ไหมแค่นั้นเลย มึงอยู่ไหนดีกว่าเดี๋ยวกูไปเอง
ปิดเฟซหนี555
ฟังนะกูขอเวลาแค่เดือนเดียวขอชกรายการ ขอ5 ล้านขึ้นนะชกครั้งเนี้ย5 นาทียกเดียว เฮ้ยพี่คันหลังว่ะ กูอยากลงสีใหม่สีแดงอ่ะ เอางี้ขอเวลา1 เดือนเดี๋ยวกูจัดให้เลย5 ล้านถ้าไม่น็อก ขอไม่อย่างนี้นะขอไม่ต่อยอย่างนี้นะ
เหี้ย
ไม่เอานะ
โอ้โห มันกล้าพูดได้ไงวะ
ไม่มีรอยแตกเลย
มันกล้าพูดได้ไงวะ
โอ้โห เอางี้ผมขอเวลาเดือนหนึ่ง รายการไหนได้หมด เดี๋ยวขอถามแม่ก่อนแล้วกันทำประกันยัง เอางี้ มา
มันกล้าได้ไงวะไอ้เหี้ย
ได้ครับ
บอกรัก
ได้ครับ
มันกล้าได้ไงวะ
คนชื่อเหยียนหน่อยครับ
ไปถึงที่ ถ้าไม่น็อกภายใน5 นาทีผมเอาไปเลยนะ
โอ้โห
ไม่เอาหรอก
ใครมีลม
ไม่เอาหรอก ไม่เอาครับ5 นาที ถ้ายืนได้ถ้าผมยืนได้ผมได้
มาลีโนหนึ่งเมืองย่าเจอได้ทุกคน
โอเค โอเค
23,000 คน
อ่ะผมพร้อมครับพร้อม โอเคได้ เจอรายการชุดแฮปปี้เวทเลย
เฮฟวีเวท
เฮ้ยดูแขนพี่ด้วยดิ ขนลุก คันหลังว่ะไอ้บู หาคนเกาอยู่ครับช่วงนี้ไม่มี ฟันซีกนี้มันเกินมา เอาออกนะเอาฝากเอาออกด้วยนะ โอเคครับ รอนะ ได้ครับ ครับอยากเจอจังเลย
บอกรักคนชื่อแหนมหน่อยครับ
สดบอลสีกับผมนั่นแหละครับผม
โอ้
ไอ้เหี้ยกูสวย กูสวย โคตรสวยโอ้ ไอ้เหี้ย แล้วต่อหน้าคนดูด้วย
แล้วคนดู 23,000ไอ้เหี้ย คนดูรถถัง 23,000อ่ะ
กูกลัว
1 เดือนมันขอเวลาทำร่างกาย1
เหี้ย
เดือนทุกคน นะ
เลย แล้วเสียผู้เล่นไปอย่างนี้
กูจะไปต่อยแล้วเว้ย
เดี๋ยวกูดู
ใครอยากเป็นสปอนเซอร์ครับ ผมกับมารีชกกันใครอยากเป็นโปรโมเตอร์สปอนเซอร์
โอ้เอากูไปตายโอ
ทัก้
ยเหี้ย
ลิงก์หน้าโปรไฟล์ครับ ทักเฟซผมมาได้เลยเบอร์โทรมีทุกอย่างมีครับลิงก์หน้าโปรไฟล์ใครอยากเป็นโปรโมเตอร์ผม
โอ้
กูเอง
พระเจ้า
เดี๋ยวกูเองโปรโมเตอร์เอง
เดี๋ยวแม่กูพูดอะไรลงไปวะ
กูเอง เดี๋ยวกูเป็นโปรโมเตอร์ให้ เดี๋ยวกูเป็นโปรโมเตอร์ให้ เดี๋ยวกูเป็นโปรโมเตอร์ให้เดี๋ยวแป๊บนึง
จะตบให้แบบเป็นยำยำช้างน้อย
ไอ้เหี้ย แต่กูไม่กลัวหรอก
อ่ะครับผมตรงนี้ครับยังคงตายยังเสมออยู่นะ3-4
ได้หมดทุกเวทอยู่แล้ว
พี่เป้เดี๋ยวลองติดต่อรถถังจิตเมืองนนท์ให้ผมหน่อยดีบอกว่าผมจะเป็นโปรโมเตอร์ระหว่างรถถังจิตเมืองนนท์กับมารีสวยมากอ่ะเออผมเป็นโปรโมเตอร์ให้ กูเอง
มัดเดียวกูก็ไอ้นี่เลย
ออนเก็บมอนไปนะครับโปโลครับเก็บสายลายไปเป็นการใช้ปลาฉลามแล้วเหมือนจะเก็บ
แฮปปี้เวท
double kill ครับโปโลนะครับผมเก็บดีออนไปได้
กูกลัวว่ะไอ้เหี้ยกูกลัวกูสลบจริง
ภาพรวมตรงนี้นี่ต้องบอกเลยว่าเดโมลิเชียนนี่ตายเยอะ
กูกลัวกูสลบนะ
ตาย
พี่จะตาย
มัน
มากกว่า
จริงๆนะพี่อย่าไปนะครับ
ถึงตาย
เอาละครับตอนนี้แซนเดอร์เห็นหรือเปล่าว่าข้างหลังมีปืนอยู่แล้วโดนยิงจากข้างหลังครับโอ้โหแล้วตอนนี้กลายเป็นไดมอนด์เฮดที่ไปเก็บธงแล้วแล้วเด็กบอสกำลังเก็บธงอยู่มีปืนคอยยิงตัดเอาไว้แล้วหวดไม้เข้าไปแล้วโดนเพื่อนยิงตัดจังหวะให้อีกทีครับแล้วตอนไดมอนด์เฮดกำลังนอนเก็บธงอยู่ไม่น่า
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักมาลี